สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เมนูแนะนำของกินอิ่มนอนอุ่น เรามีเมนูแซ่บๆมาฝากนะครับ เรามีตีนไก่วันนี้แมลงวันชอบมากเลย เรามีตีนไก่มาทำซุปเปอร์ตีนไก่นะครับ ส่วนประกอบเครื่องปรุงของเราก็มีตีนไก่1ถ้วยนะครับ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะ มะนาว3ลูก พริกขี้หนูสด20เม็ด แล้วก็มี ผักชีฝรั่งต้นหอม แล้วก็รสดีรสไก่นะครับ อันดับแรกก็คือเติมน้ำลงไปในหม้อสัก1ลิตรนะครับ ตามด้วยกระเทียมสัก 4-5 หัวเพื่อดับกลิ่นนะครับ คนอใส่ลงไปเลย1ก้อนพอ เพราะนี่คือ1หม้อครับ ตั้งให้น้ำเดือด แล้วเดี๋ยวเอาตีนไก่มาเคี่ยวสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับ ระหว่างรอน้ำเดือดเนี่ยเราก็เอาผักชีฝรั่งมาซอยนะครับ แล้วก็หอมมาซอย ใส่พริกลงไปนะครับ ที่ครกใบเดิม เพิ่มเติมคือพริกมี20เม็ด ตำ ตำ พอให้แหลกนะครับ ไม่ต้องละเอียดมาก ตำลงไปครับ ตำลงไปตำให้แหลก กลิ่นพริก แล้วความเผ็ดร้อนเนี่ยมันจะออกมา ด้วยจำนวนพริกเนี่ย20เม็ด ผ่านไปแล้ว3ชั่วโมงครับ เราก็ตุ๋นจนได้เดือดได้ที่แล้วครับเนี่ย เปื่อยจน น่าจะดูด ทีเดียวได้เลยนะครับ ดูนะครับ น้ำกำลังเดือด โอเค ทีนี้เรามาเตรียมเครื่องปรุงกัน ก็นำพริก ใส่ลงไปในถ้วยให้หมดเลยครับ20 เม็ดที่โขลกเอาไว้ฮะ ใส่ลงไป ให้หมดเลยพริกที่เราโขลกเอาไว้20 เม็ด แล้วมันจะ แซ่บจัดจ้าน เหยาะน้ำตาลลงไปหน่อยครับ โอเค ตามด้วยมะนาวเลย มะนาวนี่ก็อย่างที่บอกไปแหละครับ ผมใส่ทั้งหมดก็3ลูกเลย รสชาติก็จะออกแบบ เผ็ดจัดจ้าน มีรสชาติเปรี้ยว ก็เค็มนิดหน่อย เผ็ดนำนะครับอันนี้ ลองดูนะครับ ผมขอเติม ผงนัวลงไปนิดหน่อย โอเค มากำลังเดือดน้ำร้อนได้ที่เลยครับผม เดี๋ยวผมจะตักน้ำราดลงไปใน ถ้วยปรุงรสก่อนนะครับ ตักน้ำร้อนๆที่เดือดอยู่ในหม้อเนี่ยลงมาผสมในถ้วยปรุงก่อนนะครับ เพื่อให้พริกให้มะนาวให้เครื่องปรุงต่างๆมันเข้ากันก่อนเดี๋ยวเราจะตักไก่เข้ามาใส่อีกทีนึง ตักไก่เตรียมไว้แล้วผมก็จะเอาผักชีฝรั่งแล้วก็หอมโรยไว้ฮะเดี๋ยวจะเอาน้ำร้อนๆมาราดอีกทีหนึ่ง อย่างนี้แหละครับ กลิ่นผักชีฝรั่งกลิ่นต้นหอมแล้วก็พวกกลิ่นมะนาวเนี่ย มันก็จะออกมาครับ นี่ครับ ซุปเปอร์ตีนไก่ ง่ายๆ แต่กินได้รสชาติ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดู เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับซุปเปอร์ตีนไก่ของเรา รสชาติจัดจ้าน ก็ง่ายๆทำ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่นี้เองเท่าที่ผมแนะนำไปนะครับลอง หาทำดูนะครับ ลองชิมดูครับแบบนี้เป็นยังไงบ้าง นุ่ม ละมุนละไมลิ้น